สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรีกระติกน้ำออโต้คาร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของยางรถยนต์ครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะคุยเรื่องอะไรนะครับ มักจะมีคำถามเกิดขึ้นนะครับว่ายางรถยนต์เนี่ยเวลาจะดูว่ายางรถยนต์มันใหม่เนี่ยดูยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับสิ่งที่เราจะต้องดูว่ายางรถยนต์เส้นนี้ใหม่หรือเปล่าดูตัวเลขสี่ตัวครับอย่างของยางเส้นนี้เป็น สามสิบสี่ ยี่สิบเอ็ด คือเป็นยางที่ผลิตในสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่า คำถามที่ถามมานะครับ แล้วก็เอามาจากทางแฟนเพจ Facebook นายหนวดแดงและอยากจะเอาแชร์ต่อให้ฟังก็คือเรื่องของหนวดยางครับนี่ผมดึงให้ดูเลย หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยหนวดยางเนี่ย มันมีคุณสมบัติยังไง บางคนบอกเฮ้ยการมีหนวดยางเนี่ยทำให้ยางยึดเกาะถนนดีขึ้น ทำให้ยางมีประสิทธิภาพดีขึ้นต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับเจ้าหนวดยางเจ้าเส้นเล็กๆที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันเป็นส่วนเกินของกระบวนการการผลิตยางรถยนต์นะครับแต่ประโยชน์ของเขามีประโยชน์ของเขาคือถ้าเราเห็นหนวดยางอย่างเงี้ยให้ มีข้อสังเกตไว้ก่อนว่านี่คือยางใหม่ครับ เพราะว่าเป็นยางที่ผลิตออกมาปุ๊บและยังไม่ได้ถูกผ่านการใช้งานมักก็จะเห็นหนวดยางมักจะเห็นหนวดยางแบบนี้นะครับแต่เดี๋ยวเราวิ่งใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยเจ้าหนวดยางพวกนี้มันก็จะหลุดออกไปเองนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ หนวดยางเนี่ยเป็นแค่เครื่องบ่งบอกบ่งชี้ว่าเป็นยางใหม่แต่ต้องเช็คคู่กันนะครับจะดูว่ายางเป็นปีอะไรผลิตเมื่อไหร่เนี่ยให้ดูใน วงรีที่ผมบอกตัวเลขสี่ตัวตรงนี้นะครับจะได้มั่นใจได้ว่าเราได้ยางรถยนต์ที่ ผลิตใหม่ นะครับมาใช้งานกับรถยนต์ของเราอย่างเส้นนี้เป็น Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ นะครับผลิตสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะก็ใส่มาในรถ All New Isuzu D-Max V-Cross คันนี้นะครับต้องบอกว่านี่รุ่นใหม่ใส่ยางใหม่นะมั่นใจได้แน่นอนแล้วเห็นหนวดยางแบบนี้ยิ่งมั่นใจได้นี่ผมดึงออกมาให้ดู จริงๆไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปทำอะไรเขานะเดี๋ยวบางคนไปเอากรรไกรมาทริมเอามีดมาตัดเนี่ยทำให้แก้มยางได้รับความเสียหายแต่นี่ผมดึงมาให้ดูว่าจริงๆมันเป็นแค่ส่วนเกินของการผลิตยางเท่านั้นเองมีคาไว้ก็เดี๋ยวมันก็ใช้งานไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็ หลุดไปตามกาลเวลาของตัวเขาเองอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมดูเรื่องของ แรงดันลมยางครับ การดูแลแรงดันลมยางให้เหมาะสมกับการใช้งานนั้นเป็นเรื่องที่สมควรอย่างยิ่งนะครับ อย่าง All New Isuzu D-Max V-Cross คันนี้ต้องบอกว่าแรงดันลมยางที่ถูกระบุไว้นะครับจะอยู่ที่ข้างประตูนี้เลยนะฮะนี่ เห็นไหมครับ เขาจะระบุเอาไว้เลยว่า เหมาะกับแรงดันลมยางสามสิบสามปอนด์นะครับมีล้อหน้าล้อหลังมีลักษณะการใช้งานยังไงก็ถูกระบุเอาไว้นะครับ ดูว่ายางรถยนต์ของเราผลิตเมื่อไหร่เป็นยางใหม่มีข้อสังเกตได้จากหนวดยางดูเช็คด้วย กับเรื่องของตัวเลขที่อยู่ตรงแก้มยาง เช็คแรงดันลมยางให้เหมาะสมแล้วอย่าลืมไปดูยางอะไหล่ด้วยนะครับ ดูด้วยว่ายางอะไหล่ของเราพร้อมใช้งานหรือเปล่ามีแรงดันลมยางที่เหมาะสมหรือเปล่าด้วยนะครับท้ายที่สุดดูเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยในช่วงนี้ด้วยนะครับ ทุกคนจะได้ขับขี่เดินทางกันอย่างปลอดภัยทุกคนครับ บริษัท Mitsubishi Motors ประเทศไทยจำกัดได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก เพื่อริเริ่มโครงการด้านสิ่งแวดล้อม Solar for Lives พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่ดีกว่าโดย Mitsubishi Motors ประเทศไทยจะทำหน้าที่ในการติดตั้งระบบแผงโซล่าเพื่อช่วยผลิตพลังงานไฟฟ้าให้แก่โรงพยาบาลชุมชนต่างๆในพื้นที่ทั่วประเทศ และเป็นการสร้างสังคมคาร์บอนสมดุลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งทางบริษัทจะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าให้มากขึ้นซึ่งคาดว่าจะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Master Motor Services ประเทศไทยหรือ เอ็ม เอ็ม เอส Boss Car Service and Try ภายใต้กลุ่มธุรกิจ Millennium Group Corporation Asia ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรสำหรับรถญี่ปุ่นและยุโรปที่หมดระยะการรับประกันเปิดสาขาที่ สิบเจ็ด ตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันเอสโซปากซอยรามคำแหง สิบสี่ ซึ่งบริการงานด้านซ่อมบำรุงรักษาพื้นฐานเปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองช่วงล่างยางรถยนต์และงานวิเคราะห์สำหรับรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz Toyota Honda รวมถึงทุกยี่ห้ออื่นๆไปจนถึงงานซ่อมสีและตัวถังครอบคลุมรถยนต์ทุก segment พร้อมทีมงานมืออาชีพตั้งเป้าการขยายเครือข่ายให้ครบ สี่สิบห้า สาขาเพื่อให้บริการครอบคลุมทั่วประเทศครับบริษัท เอส เอ ไอ ซี Motor ซี พี จำกัดและบริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรถยนต์ เอ็ม จี ในประเทศไทยประกาศผลักดันอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยก้าวสู่ยุคใหม่เทียบชั้นอุตสาหกรรมโลกลุกตลาด อี วี ชูระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าจะแข็งแกร่งได้ต้องมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายสถานีชาร์จครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศการพัฒนาและการจัดการแบตเตอรี่ที่ดีและการสร้างความรู้พื้นฐานและความเข้าใจไปยังกลุ่มคนรุ่นใหม่เพื่อให้ อี วี ในไทยเติบโตได้อย่างยั่งยืนเผยตัวเลขยอดขายรวมปีที่ผ่านมา สามหมื่นหนึ่งพันห้า คันหรือมีอัตราเติบโตที่ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมเตรียมส่งผลิตภัณฑ์ลงตลาดตอบสนองความต้องการของลูกค้าหลากหลายกลุ่มมากยิ่งขึ้นในปีนี้ครับ